หม้อเดือดแล้วครับวันนี้ต้องทาน้ำเดือดก่อนนะครับเพิ่นว่ามันจังบ่ข้าวเนาะ นะน้ำเดือดเดือดอ่า
อันนี้วิธีวิธีทั่วไปบ้านเฮาเลย
น้ำเดือดเดือดใส่ลงไปครับตอนมันเดือดครับบ่ต้องข้นนะครับ
ใส่ตอน ปล่อยเลย
ใส่แล้วปล่อยเลยครับอันนี้นี่น้ำมันเดือดครับ มันเขมือนมันเครือแก่ครับย้อนคิดฮอดคักแท้จังค่อยเอาโค้งต่อมานะสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ต้อนรับ เข้าสู่อ่าช่องที่มาไว้เพิ่นว่าอยากกินต้มปลาคอใหญ่เพิ่นว่า ไปตลาดมาวังบายๆครับมื้อนี้ก็ได้ อ่าอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์นี้พร้อมแล้ว ปลาคอนะครับสองตัว นะเพิ่นว่าบ่อยากได้ตัวใหญ่หลายเพิ่นว่าเอาตัวกลางๆพอพะนะ เนื้อมันยังแซ่บเพิ่นว่า อ่าอุปกรณ์เฮานะมื้อนี้โอ้ค่อนข้างครบเด้อมื้อนี้ โอ้คืออยู่นี่อ่าได้มาหมดเลยอ่าเครื่องต้มยำเฮานะครับโอ้มีฮอดผักหวานเนาะว้ามันอยู่บ้านนี่ได้ไข่มดแดงใส่คักๆเลยนี่ อ่าแล้วก็ที่มีเห็ดเห็ดเฟี้ยงนะเห็ดเห็ดเห็ดฟางไทยเห็ดเฟี้ยงบ้านเฮานะครับแล้วก็ที่มี นะหัวหอมนะครับมีกระเทียมนะครับแล้วก็มีพริกสด แล้วก็เพื่อเพิ่มความหอมมันจักหน่อยก็ เอาเอาใส่พริกเผาครับว่ามันพริกเผาถุงนะครับพริกเผาเสียบใหม่นะครับพริกแห้งเสียบเนาะไปเผาให้มันหอมอ่าไปมาใส่ต้มยำ อ่ะโอเคบ่เว้าหลายกันแล้วมื้อนี้เดี๋ยว ได้เวลาเข้าครัวนะครับมื้อนี้เพิ่นว่าสิ ต้มใส่มดแดงเพิ่นว่าแต่มดแดงอยู่สูงเลยครับพุ่นน่ะ
นี่หลังบ้านนี่ครับอ่า
ต้นชมพู่ครับหลังบ้านพุ่นน่ะ
เดี๋ยวจะพาไปเก็บมดแดงไงครับ
เออว่ามันกินแต่หน่วยมันอย่างเดียวครับนี่ฮอดวัตถุดิบไปเฮาครับมีมดแดงมาอยู่นำนะมื้อนี้เฮาก็สิต้มปลาคอใหญ่ครับใส่มดแดงส้มๆแซ่บๆเนาะแทนบักนาวบักนาวมันอยากแพงหลายช่วงนี้เนาะเฮาใส่กะ มดแดงแทนนะครับตอนนี้โอเคครับผมพร้อมแล้วไปเข้าครัวเฮาจานไว้
ไป
ไปละอันดับต่อไปว่ะ
ครับไปเดี๋ยวพาไปเอามดแดงครับ
เออหาอุปกรณ์กันหามดแดงกัน
ใส่ครับใส่ปลาคอ นี่ละหากิน
นี่นะครับซุ้มบักพริกบักหยังกับปลูกกินไว้หลังบ้านนะครับอย่างละต้นสองต้นนะครับ
ง่ายๆละ
เดี๋ยวเสียใบม่อนไปใส่น้ำนี่ครับใบม่อนยอดม่อนรอนกำลังแตกถือฝนมือเศร้านี่
พูดนะ
นะครับ พริกกับพริกบานๆเท่านี่แหละครับพริกขี้หนูสวนนี่แหละ นะครับกำลังเป็นเม็ดอยู่นี่นี่โอ้หมดแดงมาหอดดีครับพี่
โอ้นี่
มึงเห็ดห้างอยู่พี่ <laughs> เอาไปเอาตัวใหญ่มันออก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เอาทั้งต้นชมพู่
เออ
เออโอ้นี่แหละกับเขาอีสานบ้านเฮา
โอ้ปลาดงดิบ
หาอยู่หากินคือเก่าครับอีสานอินดี้ซาแนลครับพี่น้อง
ไปถือหมอไว้ก่อน
เอาปีน นี่คือจะพักกระโดดกำแพงไง เห็นบ่นี่แหละพ่อครัวกระโดดกำแพงไง
เออพอขั้วกระโดดกำแพง โอ้ เอาห้างหน่อยก็พอเรามั่งมือนี่ เอาลองมือจากห้างก่อนนี่ไปบ่นี่
โอ้ เอาละ
อือมีโตนบ่บุนี่ อือใครมีบัว
ได้กินวันเลย
อือ
เออ
โอ้บ่พอดอกครับบ่คือ
เออ
ห้างหน่อย อ่ะโยนใส่จานไว้มัน
โอ้ อาหารสันสูงกินอย่างสี่ละ
แตกวะ
โอ้ห้างห้างแดงลายนี่เนี่ยเต็มเลยนี่
นะ เยอะหางมดแดงเพียบ โอ้มันอยู่ฝั่งพุ่นนี่ว่ะ โอ้
นี่ได้ห้างกลางนี่
นี่
ห้างใหญ่ๆ
เอ้ย
เอา
เด็ดบาทนี้
เอ
จัง้ละบาทนี่
ยนี่นะ หาอยู่หากินง่ายๆสิละ
โอ้บริตวนผู้ถือกัดเด้เนาะบาทนี้เนาะ
โอ้
อือ อือ โอ้ บาทแต่ละนี่
ของง่ายๆมากินกินอาหารชั้นสูงธรรมดาละ
โอ้ อาหารชั้นสูง
ผมหากินได้ง่ายเด้อมดแดง
กัดกันบาทนี่เอานี่เอาอีกห้างนึงนี่เอา
ในห้างนึงโอ้ห้างใหญ่เลยนะ
อือ
นั่นนะ เออวันนี้ก็บรรยากาศฝนตกแต่เช้านะครับ
ฝนตก
ฝนตกแห้งเลยนะครับ
มื้อนี้ฝนตกอยู่กรุงเทพครับอยู่บ้านตกบ่ โอ้
อากาศ
สองห้างก็พอละมั้งเฮา
พายุเขาอะไรมาตกแต่เช้าเลย
อือ
วันนี้ห้าง
ใจปะ
อะไร
ห้างมันแตก
ชมพู่ก็ได้แต่เก็บไปไงเกิดไม่แล้วครับยังมีอยู่
อืม
<coughs> คุณน่ะ
ฟูหน่อย
นี่โอ้นี่นี่ สดสดจากต้น
รอดตายรอดตาย ไปเอาละ ซ้ำนี่ก็ได้ส้มแล้ว เอาบัดนี้เอา โอ้ แบกกันกัด กัดดีขนาด
อืม อืม
โอ้ปลาดงดิบคัก
อู้ห้างมันใหญ่นี่
อืม
เทิงๆปุ่นนะ
ยังไงอยู่
โอ้เดี๋ยวห้างมันใหญ่แต่มันอยู่สูงครับ
อยู่สูง
ทำนี่ก็พอแล้ว
พอแล้ว
ปลาเข้าบนไร โอ้ครับเห็นไหม อ่าแนว มาเหมือบเรียบร้อย อยากกินต้มปลาคอใส่ไข่มดแดง ใส่มดแดงก่อนเท่า หาอยู่กินง่ายๆทีละ เอาแมงสวนหลังบ้านนี่แหละ อืม
อ้าว
โอ้โหนะ
บ่เรียกผู้กัดเด้อหมดกัดทุกคน
การได้บานี่
ฮะอะไร เอา
อ่า
ได้ละหมดแดง เสียแต่บ่มีไข่
ไป เขาเครื่องเขาหาแนวให้พ่อครัวกันยันเป็นข้อแห้ง นี่ เออ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อครัวกันเอา พ่อครัวเดี๋ยวข้อแห้ง
อืมน้ำอมฤตครับ ได้ทีพอดี มาลองเบิ่งอ่าตามจอกตามจอก
อืม นี่แหละรสชาติ
เออ
เออ
แก่เข้าป่า
เดี๋ยวลองชิมเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองชิมเหมือนกัน เป็นยังนะ เออ น้ำข้าวมักน้ำข้าวมัก ข้าวมักบานเท่า ช่วงรอ ชี อืม อืม โอ้หอมดีขนาด โมเมนต์ให้กินได้ง่ายครับ ฮะ อืม เสียใจ ไปเราพามันเบิ่งเทปของเราครับ มาแล้วตอนนี้ก็เตรียม
ล้างผักล้างมีกันจักหน่อยครับ
เครื่องล้างผักล้าง
อ๋อผักหวานมันยอดที่งามเลยวะงามกว่าเฮาเก็บปลาบ้านเฮาอีกนะ
เครื่อง
ทุกมื้อนี้มันปลูกขายได้ครับผักหวานทุกมื้อนี้ บุกตะกี้เฮาถาแต่ปลาไฟใหม่ยอดจังแตกอ่อนครับแต่ทุกมื้อนี้เพิ่น ปลูกเป็นสวนเป็นไร่ครับ มีกินกับเบิดปีนะครับ
โอ้นี่
โอ้
เครื่องเพิ่นมีใบม่อนพร้อมด้วยนี่
เป็นยอดงาม อืม ใบม่วนครับใบม่วน
เอาไปเลย อันนี้ใบหนึ่งมันสิดีกว่านี้อยู่
โอ้ยไปเอาตัวมีอยู่เด้
ใบยาวๆใบแสกๆกันแม่
เออใบเงาจากแฉก
สมือเขา
ไปเบิ้ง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 นี่
เฮ้ยเดี๋ยวพัก นี่มันมีมันมีอยู่
อืมดี
นี่
อืมกำลังแตกยอดอ่อนครับอืม กำลังงามๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียแท้แล้วนี่นี่กำลังออกมานี่ครับ
สมัย สมัยก่อนบ้านเขาใบม่อนสมัยบ่มีแล้ว
เออ อืม
มันต้องเปลี่ยนใบแล้ว
<laughs> ใส่ใบไม้ใส่ใบไม้
เอาครับ มาเบิ่งสูตรการเฮ็ดของ พ่อครัวครับการดอนซิง เอาละ
ต้มปลาครับต้มปลา ใส่เกลือไปก่อนครับต้มหมอยไงครับมันจึง ใส่ง่าย ใส่เกลือลงไปก่อนครับถ้าน้ำเดือดก็ ใส่เครื่องปรุงครับแล้วก็ อ่ะพริกสดกับโขกเอาครับเพราะมันแตก
ตำเครื่องตำเครื่อง
อ่าตำเครื่องกันครับ
มีหยังแหน่นี่บักพริก
นี่พริกครับผมมีกระเทียมนี่แหละครับผมเทียมมีหอมแดงครับ ค่อยอืม ใส่ลงไปครับค่อยโขกบ่ต้องไว้ให้มันละเอียดนะครับให้มันพอแตกๆก็พอ ใส่หอมใส่หอม เทียมก็ใส่เล็กน้อยครับสองสามกีบก็ว่ากันไป ครับหม้อเขาหม้อใหญ่เขาก็ ใส่ ไปเนี่ยครับ ต้มหม้อใหญ่เนาะมันจะได้หอมครับดับข้าวครับซุ้มเครื่อง เทศทั้งหลายนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับใส่หม้อนะครับ เรียบร้อย ครับ บุพ่อแตกครับบุพ่อมันแตก
บ่ต้องละเอียดเนาะ
อ่าไม่ต้องละเอียดครับบุบุเอา
แล้วเราแกงไปมันจะมีพริก
อ่า ครับ
ในน้ำแกง
เดี๋ยว โอเค เอาสำนีละ
ร้อย
เยื่อ
หม้อก็เริ่มเดือดแล้วกำลัง เดือด ใส่เข้ามา เอาเครื่องใส่ละ
ไปครับลงไป โอเค
หม้อกำลังเดือดเริ่มเดือดแล้วครับ นี่นะครับกับข้าววิถีอีสานบ้านเฮา อยู่กินแบบง่ายๆอันนี้ก็เตรียมเครื่องต่อไปครับ
เครื่องครับล้างให้ฟางไปก่อนครับเพื่อเป็นล้างบ่อเกลี้ยงล้างบ่อหลอน
มาทำความสะอาด
อ่า
ล้างอีกที
ล้างเทื่อหนึ่ง เอา หัวหอมกับบูบูครับ
หอมหอม ใส่ละหัวหอม
ใส่ลงไปครับ ข่าครับ
อืม ราคา
ข่าอ่อนครับข่าอ่อน โอ้ ครับลงไป
นี่สูตรเด็ดรสเด็ดนี่นี่ ไม่เคยเห็นใครกินมาก่อนเลยเลย
เออ ไข่ครับตะไคร้ตะไคร้ใส่ยักสองหัวครับ
หอมสิงไข่
อืม เครื่องเทศบ้านเฮาครับ ใส่ ไปจากสองหัวสามหัวแล้วแต่ อันนี้
ซอยซอยทุบทุบแล้วก็ซอยมันใส่ในกึบ
เออ
ใส่หมวกไปโอ้ย อันนี้ก็ ครับ ไปต่อมานี่ใบมะกรูด
ใบมะกรูดถ้าใส่ตอนสุดท้ายครับใบมะกรูด
เอาไว้ใส่ทีหลัง เอาไว้ใส่ทีหลัง ที
รากผักชีครับ ใส่ไป จากสองหากน้อยๆ โอเคครับลงไป
อื ม
รอหม้อเดือดครับรอหม้อเดือดแบบที่นี่
ลงไปเลยครับ
หม้อเดือดแล้วครับวันนี้ต้องทาน้ำเดือดก่อนนะครับเพิ่นว่ามันจังบ่ข้าวเนาะ อ่ะน้ำเดือดเดือดอ่า
อันนี้อันนี้วิธีวิธี ต้มไก่บ้านเฮาเลย
น้ำเดือดเดือดใส่ลงไปครับตอนมันเดือดมันต้องข้นนะครับ
ใส่ตอนมันเดือด เดือดมาแล้ว ไปเลย
ใส่แล้วปล่อยเลยครับอันนี้นี่น้ำมันเดือดครับ ปิดฝาไว้ครับ ฝาใหญ่ก็หม้อครับมื้อนี้
โอ้ย
นะครับ
มันก็รอ
เพิ่นว่าฝาใสเพิ่นมันยังเห็นตัวปลาว่าซั่นว่าก็เลยเอาฝาใสครับครอบไว้ อ่ะรอน้ำมันเดือดจะเข้าครับบัดนี้ ใส่เครื่องปรุงลงไปค่อยมา ซิมเอาครับมัน อ้าวเค็มมันหวานมันบ่นัวก็ค่อยมาเติมเอาครับเฮามักรสชาติใดเฮาก็จังมาใส่เอาทีหลังครับ
ไปมาปรุง
อ่ะโอเค
นี่
อ่าใส่สมุนไพรจักหน่อย
มาแล้ว พืชสมุนไพร
อ่า ต้นบางหันละครับลองเบิ่งครับผมมื้อนี้รสชาติที่เป็นจั่งใดนะครับเพิ่นว่าใส่หลายมันก็สิบ่ดีนะครับมันสิมันสิแซ่บโพดนะครับใส่ประมาณนี้ก็พอนะครับไอ้ของหมู่นี้ผู้ใดบ่เคยก็บ่รู้นะครับ อ่าบางเทื่อนี่ใส่ต้มไก่ครับเหลือแต่ตอนครับน้ำเบิดเกลี้ยง นะครับ
โอ้ยเบาดีเบาดี
สดสดยามใดนี่โอ้ บ่รอดครับ
เบาดีเบาดีบ่คั่ว เบาดีแท้
เอ้ย จอกสีหวานแท้น้ำคุ้นๆเนี่ยเข้ากันคักเลยนี่อ่ะมาครับไป
อืม เนี่ย
อือ
เบาคล่องขนาดเลย
มาทานขี่เราเข้าคั่วไป หมดแดงครับหมดแดง ของสมของสมจากธรรมชาติครับ
เฮ้ยมันไปขึ้นมา
เฮ้ยมันกัดดีหลายบางหัน อ่า โอ้ติดมือดีครับ
อืม
หมดแดงหมดแดงแดงอีหลีครับหมดแดงสมครับ อ่า ละบาท โอ้ย มันอยู่บ้านเขาก็ได้ไข่นะครับแต่ยุงเทพมันบ่ได้ไข่ครับไข่มันบ่ใหญ่แต่ไข่น้อย อ่ะ เอาละโอ้อันไหนไม่เป่งที่ดีเนาะ <laughs> อ่ะ เป็นเลยแล้วครับ โอ้เดือดแล้วครับเดือดแล้ววันนี้เดือดแล้ว โอ้
กำลังได้ทีละ
กำลังได้ทีครับ ก่อนต่อไป เห็ดฟางครับที่หั่นไว้บางหั่นนะครับ เรียบร้อยครับใส่ลงไปครับ อ่า
อืม
ละ
อืม
โอเคถ่ายเห็ดสุกครับบัดนี้เห็ดก็สิสุกไว้อยู่แล้วครับเห็ดฟางดอกก็บ่ใหญ่ปานใดดอก อ่ะใส่เข้าไปครับ ใบมะกรูดฉีกนะครับเพื่อเพิ่มความหอม อ่า เอ้ย ต้มปลาคอเฮานะครับ กับข้าวได้กับแก้มดีครับอันไหนเป็นกับแก้มได้กับข้าวนี่ได้คือเก่าครับ กับข้าวทอดไข่ครับ แต่กับแก้มนี่ มาครับขั้นตอนสุดท้ายและสีท้ายสุดแล้ว
ใส่เครื่องใส่ผักไป
อ่าอันใดที่มันสุกซ่าเฮาก็ใส่ที่หลังครับอันใดมันสุกเอ้ยสุกไว้เฮาก็ใส่ที่หลังครับ
โอ้ ผักหวานผักหวาน
อ่าผักหวานครับผักหวาน
โอ้
ยอดงามๆโอ
สมุนไพ้รเทียบมานี่
อืม
นี่แหละ ก็
เอาใส่แล้วผักหวานตัวนี้
โอ้ยหอม พี่น้องเดี๋ยวอยู่หน้า
เอาบาทนี่เอาเอาเอา
หม้อนี่หอมอันนี้อันนี้ก็สมุนไพรคือกัน
เอ อมันไข่กันครับ
อืม
พ่อครับใส่ใบม่อนอ่อนไว้นิดหน่อยนะ
อืม ผู้ใดเถียงกันดีๆเนี่ยกินเข้าไปเป็นยังไง
เอ้ยยิ้มใส่กันนะบาทนี้
อืมครอบครัวได้เถียงกันนะ ซื้อเข้าไปเป็นยังไง
เออ เอาบาทนี้
อื
เอ้
ม
ย
หอมหอม
เอา โอ้
อืม
ธรรมดาธรรมดา
อ๋อพี่น้องครับ
อ่ะ
แล้วก็นี่
บักพริกที่เฮาเผาไว้ของหันครับผม นะ เพิ่มความหอม
พริกพริกพริกนี่
นี่เออ เออคือคือบาท
หอมหอม อือ
อืม
แบบอีสานบ้านเฮากินอยู่ง่ายแบบนี้ล่ะสมัยเฮาเฮ็ดมีหยังก็ใส่นั่นแหละ
ละ อืม เมียงใส่เมียงก็ใส่ลงไปครับ และสุดท้ายและท้ายสุดครับ
อืมครับ หมดแดง
เตียงเฮา เพิ่มความสมมันอีเป็นได้บางหัน กัดบางหัน ใส่นะครับ
อืม
ต้มปลาคอไงใส่หมดแดง เอาบาด เสียบโอ้ หน้าตาคือต้มปลาละบาดนี้ เอา
ไอ้เป็นได้กินก็ได้กินละ
เออใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วครับนี่ได้กินไว้อยู่ดอก สีสุดท้ายและท้ายสุดครับ
โอ้ยล้างสุดเลย
หอมหอมครับหอมบัวเลยหอม หอมทั่วหอมบัวครับใส่สุดท้ายและท้ายสุดครับบาด อ่า ลงไปครับลงไปห้อยห้อย เอาละความหอมสุดท้ายครับ จบกระบวนการนะครับ อ่า เออ เอาละบาด ปิดเตาครับปิดเตาเดี๋ยวเข้าไปนั่งกินน้ำกันครับเรียบร้อยแล้วต้มปลาเฮาเดี๋ยวปรุงรสเพิ่มจักหน่อยนะครับ น้ำปลาและผงนัวนะครับ
เดี๋ยวลองเบิ่งรสชาติดูเป็นไง
อ่าเออ อืม
เป็นจะใส่กันนะ ส่วนส่วนหัวก็ได้
อืม
โอ้
โอ้ยเนื้อขาวครับ
เอาพูดเลยไปกินครับเลย
อืมโอ้สุดยอดครับ
อืม
เนื้อ ขาวจั๊วะเลย
โอเค
เอาละ
เดี๋ยว
ไปเดี๋ยวปรุงรสจะเข้าครับ
เสร็จแล้ว
เติมน้ำปลาเติมผงนัว ครับสักเล็กน้อยนะครับ ใส่ผงนัวไม่ต้องใส่หลายครับเพราะว่าเราใส่สมุนไพรเข้าไปแล้ว นะครับใส่เพื่อตัดรสจักหน่อยนะครับไม่ต้องใส่หลายครับ เรียบร้อยนะครับ น้ำปลาครับเพิ่มหอม นะครับปลาใส่ไป โอเค ไปมาซิมเบิ่งกันนะครับ อ้าวโอเคครับผมเดี๋ยวไปแซ่บๆน้ำกันครับมื้อนี้เรียบร้อยแล้วต้มปลาคอใหญ่เฮา โอ้ ได้ครับเดี๋ยว ตักไปซิม ไปลองไปลองไปลอง
เสร็จแล้วเดี๋ยว
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ตักไปนั่งกินอยู่หลังบ้าน กับบรรยากาศดีๆปลา
ไปนั่งเอาบรรยากาศอยู่หลังบ้านครับ ลมเย็นอืม อี
ไปนั่งกินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮานั่ง้สิเนี่ยบอกสุดสุดยอดมียังบรรยายครับ
โอ อืม โอ้จานใบว่าอยากได้หัววะนะคือเอาไป
นี่แหละของแซ่บอ่ะ
อืม
โดดท้อนเหนียวไปแล้วแซ่บบ่แซ่บอ่ะ
ดูดจั่ว
อือ
เอา อือคือคือแบบโอ้ ครับบาทอื
เออ
อ
สุดยอดแฮง
เอาละแบบนี้
ครับผมต้มปลาก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาพี่น้องเข้ามากินข้าวน้ำกันครับ มา เอาเป็นไง
อ่ะมาครับมาถ้วยใหญ่ๆครับ
ชิมเบิ้ง โอ้
ต้มปลาคอ
หอมแดงปลาแดง
อืม
ชิมเบิ้งปลาคั่ว
ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
โอ้ปลาเนื้อเหลืองหุยๆเลย
อืม เนื้อแน่นครับเนื้อแน่น โอ้
โอ้ ครับ
อืมได้ครับได้ หอม หอมพริกแห้งครับ
นี่
โอ้สมุนไพรครับว่ะ ลองย่อนผักหวานอ่อนกันนะ อ่ะ ครับ อืม ได้เรื่องได้เรื่อง
อ่ะนะ
เอาเอา
เดี๋ยวลองชิมเบิ่งมานี่
ลองลองลองครับ
<coughs> เสียบบ่เห็นแต่เสียบอยู่ผู้เดียวใช่ไหม
โอ้ อืม
นี่มันต้อง กินน้ำก็ต้องกิน น้ำรองคอไม่แซ่บเออ
อืม เออ
เดี๋ยวกินต่อ
ขี่เราเขาคั่วครับคัก
นี่อ่ะ อื้อหือหอมโอ้เนื้อ เนื้อปลาเนี่ยหวาน
ปลาไหมเนาะ
ปลาสดมันก็หวานเลย
ปลามันสด เนื้อโอเคเลย
อื้อหือ โอ้โห หวาน บรรยากาศก็ดีครับมื้อนี้โอ้กินครับอากาศครึมๆฝนก็
โอ้ พอดีพอดี
หลังจากที่ฝนตกเศร้าไปครึมๆนะอากาศเย็นๆสบายครับหลังบ้าน
อากาศเย็นๆครับ
อยากกินข้าว
กินข้าวยามแลง
สายบ้านเฮา อือหือ
โอ้คืออยู่ครับต้มปลา
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
คอใหญ่ อืม
สดน้ำมึงสดน้ำมึงแซ่บบ่ได้
สดหลายข้อแห้งหลาย อืม โอ้น้ำเหลืองอยู่มือครับอืม อืม โอ้ คักคัก
ติดคอติดคอนะติดคอเลยนะอืม
อืม เออมันยังชื่นใจครับ น้ำ ชาเย็นๆยามมื้อแลงครับได้กับข้าวแซ่บๆครับต้มปลาข่อใหญ่นะครับวันนี้เฮาก็มา เฮ็ดกับข้าวกินนะครับมื้อนี้เฮาก็ ของผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับอยากอ่าไปต้มแมงลองเบิ่งนะครับอุปกรณ์เครื่องอาจสิครบหรือบ่ครบนะครับเฮาก็ดัดแปลงเอานะครับผู้ใดมีอันใดที่ว่าสามารถใส่ได้นะครับ ต้มปลาเฮาสิบีบบักนาวอย่างเดียวก็ได้ครับหรือว่าเฮาสิใส่บักขามก็ได้นะครับเฮาก็ดัดแปลงเอานะครับตามวัตถุดิบที่เฮามีนะมื้อนี้เฮามีมดแดงครับเฮาก็ใส่มดแดง
โอ้ได้
นะครับแทนอ่า ที่เป็นบักขามบักนาวนะครับมื้อนี้เฮาก็ได้วัตถุดิบอยู่หลังบ้านนี่แหละครับหาเอาอยู่นำต้นหมอกต้นไม้นี่แหละ บ้านเฮาคือเอาล่ะครับแซ่บๆบ้านเฮา สดน้ำ อืม ดีขึ้นครับดีขึ้น เพื่อนๆไปครับเพื่อนๆไปครับ
จะ ถ่าย
ขี่เราเขาคั่ว
บรรยากาศนะครับอีสานบ้านเฮานะเวลาหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินนะ ต้มปลาข่อ ใส่ผักหวาน อืม อื้อหือ อย่าไปเรียนพี่น้องไม่ได้กินโดนเนาะ
มามาครับมาเมนูเสื้อไผ่บาทนี่เมนูเสื้อไผ่จานไว
เนี่ย ไปนั่นน่ะ หัวปลาหัวปลาได้ดูหัวปลา
คือ
เจอนะครับโอ้โห ถึงเวลาได้กินเนี่ย อืม แซ่บจนได้ดูนิ้ว
โอ้
คุณจอด
เล่งนี่บ่ธรรมดาเว้ยเปื่อยดีเลยว่ะ
อืม
อืม
อือหือ ปลา ดูตาดูตา แซ่บหลาย มามาพี่น้องเมื่อกี้ของน้ำกัน
โอ้ คักวะ บรรยากาศดี
อืม
บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนมื้อนี้
ให้เป็นบรรยากาศอากาศเย็นๆสบายครับเขาคำ
เย็น น้ำคำเนาะ
ฝนตกแล้ว กับเขาก็แซ่บ
บรรยากาศหลังฝนตกครับเย็นเย็น
อือนี่เนาะ
ดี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 แซ่บ
อืม
แซ่บปาก
บอกดีแล้ว เฮ้ย
เออบอกหลายข้อมันแห้งครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับเมนูในมื้อนี้นะครับก็ ประมาณนี้ครับผมก็ถือว่า ได้ครับถือว่าผ่านอยู่ดอกกับข้าวห่อก็ได้นะครับต้มปลาข่อนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าขอบอกขอบใจหลายๆนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มารับชมนะครับมื้อนี้ก็ อ่าขออ่าอำลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีอ่าอยู่มั่นขวัญยืนเนาะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับหวังสิ่งใดให้สมปรารถนานะครับสำหรับคลิปนี้ก็อ่าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผ
ผมโอ้
ม
ไปเลยไปครับ สำหรับพี่น้องที่สู้งานอยู่กะ มีแห้งสูงต่อไปครับ เมื่อยๆก็มาเบิ่งคลิปอีสานบ้านเฮาสินะครับจะได้มีกำลังแรงใจนะครับ อย่าลืมครับ อี พี หน้าเจอกันนะครับกับอีสานอินดี้ Channel ครับผม บ้าไว้แล้วก็พ่อครัวการดอนซิงครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับ อี พี หน้ามียังมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน เจอกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ